ดูเป็นยังไงเป็นยังไงยังไงเลยๆเลยกินข้าวมันกิันกดนข้าวมันี้วันปื้อผ้ไกิน้าเจ้าหนไหมัน้ัปซือยาสือยากปเสืไม่หายก็บเป็นยาเนี่ยกินให้ไปซื้อให้เลยม่นี่้าวหานให้เยะกาวสไปดีพี่น้องปอดไยเบอร์จุกุกจุกนเนาะมนี้กาวพบพอกับคุณนายแล้วเนาะมันีก้าคุณนายสิพาทานผู้สมเนาะเขาไปอัน หวานทั้งเมงเมืองสนามสมบูรณ์แข่งเจ็บซักเราก็คือเอาสีไปหาเม่ย์พูดเนาะทำส้มอนี่ก็เส้มเลยเนาะทำส้มเลยเพื่อนแม่น้าปูหน้าเนาะมีเพื่อเนเม่ย์พูดตาเป็นผู้เฒ่าเดียร์ใช้อยูอยค่ยคนเดียวตามลำพังเนะาะตาบ่มีดูบ่มีฟัวเนาะทำส้มเลยตามีความขาดแข็งหลายอย่างเนี่ยเนาะทำส้มเลยมันอีกุ้งหน้าก็เลยใช้ผ้าทำส้มเนานะ อาไปค้เาเพื่อนต้อกันเนาะเพื่อนมีความขาดแคลนยังเนาะโอเคเนาะหลอดไล่ยายหางเราไปหาไปสุด คำพูดังไงคำพูดพ่อกระต่ายแม่กระตายอายเออน้องมัมีปวงจะผ่านใเมือหนีมาเก่าก็จกขาวัดมาให้กินอนูเลยข้าวหน้ใใจค่แต่่าด้กินหรอยาน้ำบาดน้ำเมื่อรูกร้านึังม่มีสามสิมาเหยียบม่ยันทานมาไม่เหยียบกป็น้ามากเงื่นโดเนี่ยนี่ยัตไปแจกคนแจกมาพวกเกี้ยวเนี่ยปยันจะมาหมายเรนเปนสะนะจรงรจะส้างิ่นน มันเป็นอย่างที่ม no ันจะโปรฟิตเป็นพดูน่อดโอ้เรือเดเดอันเอาไ้ที่ดังไหไงเพราะว่าค่ายเองกับโบหูได้ไปไงเด้ออันนี้เอาอันนี้นอเอาอันนี้อันนี้ด้านทันอันยินด้นทันสิโคขึ้นคขึ้นอยู่สมอเพราะถ้าบ้านพันเศดของการเกษดเพ่นดินไปด้านหรือเียดอันผวกุ้มเศษนั้นเกษดเพ่นนะ จ้าจุเปินเบิงปูขากับเบิงบ่เบิงจักกระเดี่ยวนะวัดจะาปาพิษนี่นะยานยุนี่ยานนี่คำมกนี่ไปมาหาหมกนี่แม่แม่เขาเลยได้หรือไม่ยานเปินมาเอาแม่ดึงแม่ไปผู้หญงสิน้ำบากำนาการพกข้อขอที่หน่อใช้สองมากเขาสิเอาเป็นคนดัดขอศึกษานาอยานมาลมหายตายเสียแล้วมันสิใครสิบุญจังนัานะติดจนีเนี่ยจำนี่ทคนเขาา่ันกัน มงมาเบ่งแถวหนิช <t od ian |ms|> ีว er ิตมาคติมึงเป็นยังหันโอ้ยลราสิเลนรสมากไม่ดึงซอยกันาจจะกลับไปหันเ่มงเป็นย่างหันเพืนสิเล่นลนรสมากม่ดึงซอยกันแต่เสเวนคนสีขาวสีมู่แม่ก็บเซสั Do ้นอยากตต้เด้อยูกปอยูู่้เดียวไม่ยังอยู่ผู้เดียวบ่ดูลูกบ่มี่กับพ่อมี่อ๋อ่กับพ่อกับแม่มีเสอีอันนี้กันบ่เชียวพวก็เพเปนกับฮาเอกาไห้อันแนวนัหนแาเนี่ญาติยมาพิมพ์เมนเป็นเที่ยงกัน

<laughs> Mà cả khó xin như vậy như sạn phải một cái kép ở chân nữa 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 đi rồi này <laughs> ไอ้คนนอกไม่เล็นแต่ว่าแกคนไหนแน่พี่แห่แน่หูือก็ได้กินแต่ยาโดยโดยโดยคนก็จะไปจังหั้นจังเพิงก็จะโจกขาบขาวามาไรินสซยโรดีพี่เลี้ยเออใช่ถูกไหยงหาเดีายกันหนูเอยเห็นอายุมันเยอะมาจะสีมากมจังเมียอย่างี้อยาเลี้ยหนูอเห็มันเยอะเยนอะเป็นหนูพันหนูแท้เยหลูเอะม้าเมีมายาเมียเยอะโดยโดยโดยพี่เงากินสองยาส ชี้นาเนี่บ่อยากก็คือเอ้ซื้อาซื้อหยาแนี่ไม่ซื้อสันไม่ให้แม่กินกินหัวผ้ารวมเน่ยก็นี่บ่มี่ปลาแหกินดิขอเขามีเกียงน้ำหม่ามือนึงแล้วก็เห็นใหม่ที่ระวางสวยนึงก็ได้กินเลยกินน้ำมันน้ำเมืองแล้วบ่มีเขาประกอเพิ่นเข้าเจ้าปลาไหลยแม่หันให้พวกห้นพวกเสียใจเนี่เสียใจว่าเขาแก่สินเนี่ยปุ๊บเลยไยังไงไปยังไงสู้ๆต่อไปเด้อไปยังไงเด้อ มโนมานเป็นยังมโนกไปเด้อไอ้ไม่ไงหูเป็นไยต่ำเป็นไยคลายเหรอคลายมันกับพร่านไป็นคลายหลูเลยท่านมามีกูสืสิถคลายเพราะแต่างเขาเพราะแต่จีนนะโดยโดยย่างจีนหันสองพื้นหันแต่จังหวะต่ำได้อีเขาแเน่ยสักเจเป็นอันตีเป็นขาสักเจวันที่ชิบูเกเดินเลยเออคุณ ตาานี้มันแค้นคนนีมันหยอเป็นยาตาไปจามาว่าต๊ะกรางเบื้อเฮ็ดเอาดูเอ้ยไม่ยังเราหมี้อยากกินเากินแหงเ้เจ้าาก็กับมาขายหันขายนีตก็นี้ตั้วยาตันนี้เขาไม่ยงเบิดหรอบอเขาเลยยังเขาเลยมาเนี่ยเออน้อยไได้ยังหน่อยผน่อยไม่ไงอายุจักปีเลยไม่ไงอายุนี่บอด้ย ท่นมาบรอกบล่างออกปาท่านะค่ม <huh. laughs> ีแปดชิายไโยแปดชิปตายเนาะยืมเป็นยันจาสูตดมีจะสีท่นบเห็นะเขาไม่คิดเราอยู่คนเดียวหูเป็นไงซื้อเองบอกดว่าตับจางเขาบอกเป็นไงอันนี้ได้ดิยืมเงินซอเคื่อเขายืมเงินไปอันหายซื้อเอาต้องเคื่องเขาออโดยโดานีกองเครือหูเขาแบบเปนมเห้แราวมาขายขายจะได้ก็ทำมาได้ ยนี <ersch> ่ะทานพ่อีผู้มาซสื้อนี่พ mm ื้นหนึ่งชอบฮกชอบกชเจกับสีขายเพราะว่าห้างี่งันสือกินเนี่ยย่างนี่ยย่างเงินพผนเดียว่านี่ย่ทมโดยโดยใครมาใครไม่งสูสูไม่ไสูสูเด้อย่งผนเดียวดีเรทแต่กินยัางก็กบกินเียนอขายส่งขายร้านจนมากไม่ใงุ่สยน่โอ้ยแม่เงิน เื่องควาน้นเเเ่แ้เรื่องเพื่อนอเือต้อยู่ให้เจอมาในสองหน่อยปีสาหน่อยปีแ้นั้นยังแ้งอู่เื่องาูนเลยเลยเลยยารักเยอ่ะาเน่ยหย่ดเรื่องไปไหนเื่องยู่คนเดียวนอนคนเดียวเหเือเนว่าเด้ปัดเดี๋ยนกอันปายอโอ้โมันยังปัดจัง้มันปัดบ่ได้เรื่นี้ก็อ่ะมนอนยังมีอยู่ว่าไ่ไห นี่ก็มีไปสัตว์นก็อันนั้นขาอนุญาตทายไหล่่าไม่ายแห่งเพื่อนบึงทายอย่างทายในในเลือดวนนอทายเลยด้วยเือดกัมือเือดกัเลือดรัววลาเลือดัวแต่ก็ได้ด้านห็นมาอยู่นอกข้นมาอยู่นอกเลยปกันนั่นเปีนฮุกอปุ้น ่ว่าเขากัอย่างไรดินเรื่งซ่าในหนูกี่เจ้าคะนเน่นูเขากับสามคนน่ะไปจังหวัดพื้นมากันนี่ฟ้าผุขึ้นยังสันเดี๋ยวลมผัดตงขนมปัดะเนี่พ้นมาทุกมาหมากยังสีนี่แม่ก็เสียใจแล้วลนูเอ้ยขนมาอยินดีมันก็เลื่อนหัวอันหานอนไหนก็นอนแม่ก็มีอยู่แนาะอันนี้เอาไปยาวนั่งมืเลยๆเขาเลยหยาดนั่งเด้อเนาะาวุมือเกิดไม่ใหญ่ โอ้ดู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 ผู้ว่าแค่ยางเนาะค่ะผสมกางกางเส้อล้างหมูไหวเพราะว่ายากปนจะหัวแล้วหัวมันดเนาะเลยเลยไงนี่เป็นสภาบนในเก่ไมีไงเนาะยเลย Anh đi hết cua anh ai bỏ Được Rồi Được rồi Mà con chỉ mát xoay đứa đấy có thêm Rồi Được rồi à mua bên nhăng mua bên nhang, nhây, xủ xủ hải Được Rồi phải bị cái lăng mới nhai xả mừng nhai แม่จะขันกนเลยเลยออ้เดี๋ยวเด่วอาเอาไ้ซื้อแน่อยู่นากินไหญไเด้อกินยอะยะแล้วขับหนึ่งกวบทิดรับเลยเลยเอาไหมไง้อกับูดเด้อจะมันจะเนื้อเนื้อเลยอยู่ดีเมื่อกีพ่อให่ก็ไข่บอมีซ้าต้อต่อโยขิงไม่ได้อซ้อมหลยปีตใหญ่หนักสาเก่าได้ดูเด้อให้เสามุนเออห็นขนายขัของคนช่วยข่อยเน้ ไปบ้าเฮาไปบอกยังสิน้ำเขาฮันมันถูกเงินจุจาดกิมันไปบอกน้ำเขาฮันสดอียบ่น้ำพวบกยังไปแจงเพื่อนเพื่นที่บ่ไม่เดาอีกเลยเลยอยามาไหวจะมาแจงในจอเวรีเซียได้ค่ะสานการยังโมเมที่ว่าไปแจกไม่ได้หรอกไปแจงมาส่วนตามเงินตุจาดเนี้ยเดยวตาเป็นอย่างองเงินส่อสปวดไปหาดาหาหาเต้งก็จะไปบดมันนี้สงเนจพกที่ปลายแนก็จะไปบิด กินลดกินน่กิ này, này ng ng ồ, đ đ ้จะเาไปเด้ยดเปินไลเปิะเบากับใรคอยไล้ก็บใครเเราอยู่คนเดียวด้วยแต่วก็คำมัเนตันไหนเขาไม่เงินด้วยราะว่าเราอยู่คนเดียวมันนำมาาอาสงีกนไ่ช่โดยดอาไม่เงเงินเงินหันมาเป็นเง่อนไข้ออไม่เง้เร่อโดยโดยเงื่อนไข้ทีมงานหันเปอดีนะคนอยู่ต่างประเทศคนี่เด้อไม่งเด้อโดยโดย Đời, à, bên nhạc sư sùi bên nhạc sư sùi bên nhạc sư sùi bên lại sư sùi bên nhạc sư sùi bên nhạc sư sùi bên nhạc Kép lại bên nhạc sư sùi bên nhạc sư bên nhạc sư sùi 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 bên nhạc จ้องพื้นคนันหนกลยยจองพื้นท่านมาหนกเมนี่กับแก่ใครยังไงพื้นพูสกก็สิ้ายก็ด็เดนีหนาหลกคือญาตเองเดี๋ยวจมได้ลายสินพุนเก็บเองเนาะตัยเอ่ะี้ก็กรุงน้ามีเขาติดรถมาหนักมาบสมสหาโนกกอเลยเสียเอาไว้ให้ไม่ไห่เพื่อนไปกินเลยเนาะ ควาคุ้นหนี้นี้เหด้วยเด้อข่ากูบาเปนงินหรือว่ามีกูบารมจักมาจัดซีอกูบาร์ไ้เป็นเคยโผล่มนุ์มานาอันนี้เป็นเคยโผล่มนุนมานาบานนี้มาห้องนี้ข่าวอย่างสี่เนมาจ่อเบิ่งเห็บ่าบมีข่าวจริงหรือว่านี่อันนี้เป็นเขาวมาหายไม่ใาย่เขามาบอกซูเปอรนแั้งมาจักงยังไะมีไงเอ้ยคันหูจักเงินกั้มเขาบุจีดอกียมาใหดอกอันนี้ Thì bây giờ mình cũng chạy, dành cho bố, bố mình tháo kín Được rồi Thôi ạ, Mà bớt Rồi, có ừ. khỏi xe khá lâu, hãy về nhà đi Được rồi, nhé, được rồi Số tiền mình cũng sống rãi Một chiếc, mỗi ngày cũng phải vội mỉ Nếu không ăn thì đỡ, tui anh bé Đừng theo xa bọn xa Thôi, bây giờ mình phải cháu bên lại Cháu bên lại, bên ngôi hàng của ta Mà nhận xa bọn, đỡ, mẹ khó phương, โอเคจะทำ้สมเดียวกุ้งหน้าจะเ<ม>ป็นยอเขาอยู่รวมมากก็น่าหัว<ม>ตอนนี้กุ้งหนากับมากผู้เดียว<ม>น้อสถาเัีแบบไหนอันนี้ไปขี้ไฝ่เพ<ม>ื่อน โอ้ดยๆโอเคถ้าบ่ซ่อมเดียวคงน้ขอโตไปย่อข้าวมาก่อนเรามากินมาทานุกป่าขอให้อยู่ดีมีเห็นแข็งอ่าโมหานลูกเด้อให้ปจเป็นนายเด้อให้ปเป็นหัวหน้าหัวตาฮับใจในเฮือนในบ้านในงของเฮาเด้ออยู่ดีมีเ็แข็งโดยๆก็คือคือทีมงานหาเปื้อดีนาว่าแล้วไปใหญ่เพิ่นซื้อมาเด้อ ด้วยๆได้ดูด้วยๆเด้อขอเชือยกเข้าไปเห็นเรองใหญ่เด้อดยันนีคนมากเม่จะเอาตัวพี่เตียงไปหองคุ้าอัดป้าไปยังสานงางาเพินม่เห็นองาเพินเอาไปอีกน้ลูกด้ดยไปจังมาแกไปสิห้าคอยไปเจวันนี้คุณป้าคอยไปเกมุณเป็นมาห้าสิบห้าเดือนาแล้วสชรูรูกอไปมาห้าเกตามกติกานะลูก เป็นย่านี้คอย่อเขาไปใหม่ให้เด้ยังเน้อมีอิกันใหม่แล้วมีคนมาใช่หเขาขันย่อกลไปห้องค่าันดยเดแต่อาหารกันกินมันมีของกินของหยาฝากมาให้แม่กินแหรือเอ้าโิานกระไรน้ไปกระไรโดนาไปไม่ยช่พูดน้ทางแหงสบายอยู่คนเดียวหันคนรักับหูอยูก็้างโยหกหัน

กากรุงนากรไรหมอกเขาซานจำนวนสหกิโลละกาเงินจำนวนหนึ่งนาะไปให้คนซื้อน่าอยู่น่ากินเนาะแต่ก็เงินก็คือทีมงานหาเพื่อดีนาเนาะก็ขาขอบใจนักพิมงานหาเพื่อดีนานทุกทุานเด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงปัตนาสิ่งใด้เพอให้ได้สิ่งนั้นสุ่มลังใจว่างเด้อทานฝากมาซมีเขอให้กอบทานเอยท่องทัทน์เนาะกาโอเคเนาะทำส่วนเดียวกัถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่ใจ บุญคนไร่เนาะอยากคุยเรืองม่ใหญ่เพิ่มเติมกาสมาติโตหากุ้งหน้าใดเนาะหรือว่าอยากถามรายละเอียดยังเพิ่มเติมกาสมาติโตหากุ้งหน้าใดกุ้งหน้ายินดีเป็นสะพานบุญไห้เนาะถ้ากุ้งหน้าบอพิษพาประกันใดก็ข้ขอโทษข้อแพ้พ่อแม่พี่น้องไร้เนาะกับฝากก็ไหลก็แช่ก็ติดตามไปเรื่อยเพื่อเป็นกาังใจเนาะมื่อวานนี้กุ้งหน้ากาจะได้พรจบคลิปแต่เพียงสนีเนาะ,ะได้เลยข้อก้าวคำ่าสบายดี